สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับ ก็มีการรายงานออกมาจาก Eurosport นะฮะรวมทั้ง Daily Mail ด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของลุคชอนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายๆสื่อ ชื่อดังของอังกฤษเนี่ยมีการประโคมข่าวมาก่อนหน้านั้นบ้างแล้วนะครับ เรื่องของสัญญาใหม่ของป็อกบาลุคชอ หรือว่าจะเป็นบรูโน่นะครับที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ จะมีการอัพค่าเหนื่อยขึ้นไปในช่วงนี้นะครับ น่าจะมีการประกาศเร็วๆนี้นะ เรื่องของการต่อสัญญาแบบระยะยาวมัดใจหลายปีนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลุคชอยังมีสัญญาเหลือกับแมนยูเนี่ยอีกสองปีครับ พร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีด้วยกัน สองบวกหนึ่ง นะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องที่ลุคชอเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีแมนยูก็กะที่จะมัดใจให้อยู่แบบยาวๆไปเลยนะฮะอีกหลายปี แถมทั้งยังมีการอัพค่าเหนื่อยสูงขึ้นด้วยนะครับ จริงๆลุคชอในเวลาเนี้ยรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดต่อสัญญาฉบับใหม่ ก็น่าจะได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ จะมีการขยายสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แบบระยะยาวเลยนะฮะและนี่คือการรายงานกันออกมานะครับ จาก Eurosport แล้วก็ Daily Mail นะครับ ที่มีการรายงานตรงกันนะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับ ก็เป็นเรื่องราวของซาอูเยเกตครับ ก็มีบทวิเคราะห์หรือ เรื่องราวเกี่ยวกับซาอูเยเกตมาพูดถึงกัน หรือว่าข่าวอัปเดตกันที่นักเตะรายนี้ช่วงหลายวันที่ผ่านมามีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนัก โดยเฉพาะล่าสุดมันมีข่าวว่าเอเย่นของซาอูเยเกตเนี่ย กำลังเดินทางมาที่อังกฤษนะครับ เพื่อเจรจาการย้ายทีม ไม่ว่าจะเป็นแมนยูหรือว่า หลายๆทีมในอังกฤษที่ให้ความสนใจนะครับ ซึ่งสามสิ่งสำคัญที่จะต้องพูดถึงกันเกี่ยวกับแมนยูแล้วก็ซาอูเยเกตเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ การซื้อซาอูเยเกตเนี่ยมันก็อาจจะเชื่อมโยงไปในดีลของป็อกบาด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดป็อกบาเนี่ยย้ายออกจากทีมครับ แน่นอนครับว่าแมนยูเนี่ยต้องหาตัวทดแทนแน่นอนนะครับ ซึ่งซาอูเยเกสเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจครับแล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ยถือว่าไม่แพงด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูต้องการเนี่ยแมนยูไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายในระบบค่าฉีกสัญญาในราวแบบร้อยกว่าล้านไม่ใช่แบบนั้นครับ แอตมาดริดพร้อมเคาะเงินให้เลยนะครับอยู่ที่สี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นะนี่คือปัจจัยสำคัญเหมือนกันถ้าเกิดป็อกบาย้ายทีมแมนยูอาจจะจริงจังเกี่ยวกับดีลนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดป็อกบาอยู่กับทีมต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับที่แมนยูมองหามิดฟิลด์รายใหม่นะครับเพราะว่าที่มีอยู่เนี่ยมันก็อัดแน่นเยอะพอสมควรแล้วนะครับ คือพูดง่ายว่าก็จะเป็นการเข้ามาทดแทนป็อกบานั่นแหละถ้าเกิดป็อกบาไปซาอูเยเกสเข้ามานะนี่คือปัจจัยเรื่องแรกนะครับ สิ่งที่สองนะครับ ดีลนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับอาจจะมองว่าราคาค่าตัวเนี่ยมันน่าจะต่อรองกันได้ อยู่ที่ไม่แพงเกินไปสี่สิบล้านนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยแมนยูก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ นักเตะก็อาจจะพร้อมย้ายทีมด้วยมันคลิกกันอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาใหญ่เลยก็คือแมนยูเนี่ยต้องแข่งกับบิ๊กทีมอย่าง Liverpool ครับ ซึ่ง Liverpool เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับมีแรงดึงดูดนักเตะมากแค่ไหนเราทราบกันดีทั้งตัวผู้เล่นที่มีอยู่ก็ดึงดูดนักเตะรายใหม่เข้ามาได้นะครับระบบทีมของเจอร์เก้นคล็อปหรือว่าในตัวของเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ยก็สามารถดึงดูดซาอูเยเกสได้อยู่แล้วนะครับยิ่ง Liverpool เนี่ยกำลังมองหามิดฟิลด์รายใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ไวนาดุมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาเอาจริงเอาจังแน่นอนนะครับถ้าเกิดพวกเขามีโอกาสหรือว่ามีช่องทางการทำดีลนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูต้องเจอเรื่องยากเรื่องนี้ซึ่งเรามากันฝั่งที่แมนยูกันบ้างนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยก็ต้องทำงานอย่างหนักแหละโอเล่ก็ต้องพยายามโน้มน้าวให้ซาอูยีเกสย้ายมาร่วมทีมให้ได้นะครับแล้วก็พยายามที่จะเสนอว่าถ้าคุณมาเนี่ยคุณจะ มีเรื่องอะไรในอนาคตบ้างก็ว่ากันไปแล้วแต่โอเล่ที่จะพูดถึงกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือแมนยูของเราเนี่ยก็กำลังพัฒนาไปในทิศทางบวกด้วยนะอย่างเช่นเรามีการเสริมทัพที่ดูน่าสนใจมากๆอย่างจาดอนซานโชเข้ามา วารานเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีทิศทางที่ดีขึ้นมากในช่วงซีซั่นหน้าแล้วก็อาจจะเป็นแรงดึงดูดให้ซาอุเยเกสเนี่ยมาร่วมสร้างโปรเจกต์ในช่วงซีซั่นหน้าได้ด้วยนะครับก็รอติดตามกันนี่คือปัจจัยที่สองที่ แมนยูเนี่ยอาจจะต้องแข่งกับ Liverpool ที่เป็นตัวเต็ง ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน ส่วนปัจจัยที่สามครับที่เกี่ยวข้องกับซาอุเยเกสครับก็คือ เราทราบกันดีครับว่าในช่วงซัมเมอร์เนี้ยทีมงานเบื้องหลัง เรื่องของการเจรจาของแมนยูเนี่ย top form มากครับเพิ่งไปเซ็นทั้งวารานมาจาดอนซานโชเข้ามาเป็น big deal ทั้งนั้นนะฮะ ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับจอห์นเมอร์เทอร์แล้วก็ดาร์เรนเฟชเชอร์แล้วก็อีกหลายส่วนด้วยนะครับที่เป็นเบื้องหลังแต่ว่าหลักๆเนี่ยเป็นสองคนนี้นะฮะที่มีส่วนเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าทั้งคู่เนี่ยจะ top form อีกครั้งครับโดยการเซ็นซาอุเยเกสเข้ามาถ้าเกิดแบบมีซาอุเยเกสเข้ามาอีกสักหนึ่งรายเนี่ยถือว่าแบบเป็นซัมเมอร์ที่ ยอดเยี่ยมของแมนยูเลยก็ว่าได้นะครับนะก็รอดูกันนะครับนี่คือสามปัจจัยสำคัญที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับซาอูเยเกสนะครับก็ติดตามมาดูนะ ส่วน เรื่องของนักเตะขาเข้าแล้วก็ขาออกครับ ตามการคาดการณ์ของสื่ออย่าง United In Focus เนี่ยเขาวิเคราะห์กันออกมานะครับ ซึ่ง เดือนนี้จะมีขาเข้าไหมจะมีขาออกไหมนะครับ เรามากันที่ขาเข้าก่อนนะครับนักเตะที่น่าจะเข้ามาก็น่าจะเป็นตำแหน่งแบ็คขวานะครับแล้วก็น่าจะเป็นเคเรนทิปเปียนี่แหละที่แมนยูเนี่ยจริงจังมากที่สุดในตำแหน่งแบ็คขวานะครับนักเตะรายนี้มีโอกาสที่จะย้ายมานะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับอาจจะเป็นซาอูเยเกสอย่างที่ว่ามาก็ได้นะครับหรือว่าคามาบินก้าหรือรูเบนเนเวสที่มีข่าวอย่างหนักหรืออาจจะเป็นดิแคนไรท์ก็ได้ นี่คือขาเข้าน่าจะเป็น สองตำแหน่งสุดท้ายที่แมนยูต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับแต่ขาออกเนี่ยมีเยอะนะครับขาออกเนี่ยก็อาจจะเป็นเดียโก้ดาโลที่มีข่าวการย้ายทีมอันเดสเปราเบนดอนวิลเลียมอย่างนี้ครับ คือโอเคแหละว่าแบ็กซ้ายของเราเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บ ทั้งสองรายเลยนะครับที่เป็นตัวหลักแต่ถ้าเกิดกลับมาแล้วมันก็ยังไม่สามารถการันตีโอกาสให้เบนดอนวิลเลียมลงสนามแบบต่อเนื่องได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะมีการปล่อยไปหาโอกาสกับทีมอื่นมากกว่าก็ไม่น่าจะรอดครับน่าจะย้ายแบบยืมตัว ตัวเซเบ้ก็อยู่ในลิสต์รายชื่อที่น่าจะโดนปล่อยแบบยืมตัวเช่นเดียวกันนะครับฟิลโจนน่าจะไปแบบถาวรนะครับรวมทั้งดีแลเลวิสนะฮะก็น่าจะไปเช่นเดียวกันนะครับยังมีในรายของเจมส์การ์เนอร์อย่างนี้นะครับที่น่าจะไปแบบยืมตัวเทเรนเมนจี้ก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับน่าจะไปอยู่แล้วฮันนิบาลเมบรีนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกชุดไม่เกินยี่สิบสามปีของเราก็น่าจะมีโอกาสไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆแบบยืมตัวด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายเนี่ยก็ ว่ากันว่าน่าจะเป็นเนมายามาติดนะครับถ้าเกิดแมนยูได้มิดฟิลด์เชิงรับเข้ามาใหม่ตามที่วิเคราะห์กันออกมาเนี่ยนะครับหรือว่าตามที่เราได้ยินข่าวกันออกมาเนี่ยมีโอกาสที่มาติด น่าจะมีโอกาสย้ายออกทีมเหมือนกันนะครับ ส่วนนักเตะที่อยู่ในลิสต์แบบว่าโอกาส ห้าสิบห้าสิบ เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีสามคนด้วยกันก็คือเจสซี่ลินการ์ดนะครับแล้วก็ดาวิดเดคารวมทั้งปอบ็อกบาเนี่ยโอกาสการย้ายเนี่ย ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับป็อกบาเราทราบกันดีเรื่องของสัญญานะครับเดคาเนี่ยก็รอดูกันว่าเจ้าตัวจะยอมสู้ไหมนะครับหรือว่าแมนยูจะทำอย่างไรต่อไปส่วนลินการ์ดเนี่ยเหมือนกับ ทางโอเล่ มีการเปลี่ยนใจน่าจะเก็บเอาไปใช้งานเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็รอดูข้อเสนอจากทีมที่ให้ความสนใจด้วยถ้าเกิดยื่นมา ในราคาที่แมนยูต้องการก็พร้อมปล่อยนะครับ ส่วนข่าวก็สิบอื่นๆนะครับ ก็เรื่องของดิแคนไรท์ครับ ตามรายงานจาก The Express เนี่ย มีรายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยก็ไม่น่าจะไล่ล่าคว้าตัวดิแคนไรท์ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเงินที่ทุ่มไปเนี่ยก็ทุ่มไปซื้อทั้งวารานแล้วก็จาดอนซานโชเกือบหมดแล้วนะครับ คือถามว่ามีเงินเหลือไหมมันพอเหลือครับ แต่ว่าไม่น่าจะมีเงินพอที่จะไปทุ่มซื้อดิแคนไรท์ในระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันสูงเกินไปในเรื่องของราคาค่าตัว แต่ถ้าเกิดแมนยูจะเอามิดฟิลด์จริงๆเนี่ยก็มันยังมีออปชั่นในรายของคามาวินก้าอย่างเงี้ย สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโร หรือว่า ในรายของดูเบนเดวิสที่ราคาไม่สูงจนเกินไปซาอูเยเกสอย่างเงี้ยนะครับ เป็นราคาที่ drop ลงมา แต่ในรายของดีแคนไรท์ไม่น่าจะไหวนะครับ สูงมากๆนะครับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แมนยูขอถอยก่อนนะครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซัมเมอร์หน้าคอยว่ากันนะครับ ส่วนข่าว gossip ของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ มีรายงานกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยมั่นใจครับว่าจะสามารถคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของทางดอร์ทมุนด์ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่น่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะ เพราะว่าซัมเมอร์ปีนี้ชัดเจนอยู่ว่าไม่ไหวครับเรื่องของค่าตัวราคาร้อยกว่าล้านเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะครับ เงินก็ใช้ไปพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรอดูกันในช่วงซัมเมอร์หน้าที่น่าจะมีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ล้านปอนด์แล้วก็เป็นราคาที่แมนยูน่าจะเอื้อมถึงนะครับ แล้วอีกหลายทีมก็น่าจะเอื้อมถึงด้วยนะครับแมนยูพร้อมกับ มาให้ความสนใจแต่ว่าต้องรอหน่อยนะครับ ก็ แถมทั้งต้องรอลุ้นเรื่องของการย้ายทีมฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ ว่าเขาจะย้ายไหมถ้าเกิดไม่ได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์หน้าเราก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับ ในดีลของริออน กอเรสกาถือว่าสยบข่าวลือการย้ายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางโยเรน นาเกสมันเนี่ยกุนซือใหญ่ของบาเยิร์นออกมายืนยันนะครับว่าได้มีการพูดถึงอนาคตของริออน กอเรสกาแล้วมีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้รับคำตอบจากนักเตะก็คือเขาแฮปปี้ครับ ถ้าเกิดตัวเขาเนี่ยได้รับการขยายสัญญาออกไปอีกนะครับ แล้วก็ทางกุนซือรายนี้ก็แสดงความมั่นใจว่า ริออน กอเรสกาจะอยู่กับทีมต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสยบข่าวลือการย้ายทีมไปได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์มาโดยตลอดแล้วว่าดีลเนี่ยมันเหมือนกับ ดึงแมนยูเข้าไปกดดันบาเยิร์นไหมเพื่อเป็นการ เร่งเรื่องของสัญญาฉบับใหม่นะครับ ก็น่าจะเป็นไปตามนั้นนะ ผมคิดว่านะครับริออน กอเรสกาก็ยังไม่ได้แบบมีอาการที่จะอยากย้ายขนาดนั้นด้วยนะครับนะ ก็ยังดูแฮปปี้ดีด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ